สวัสดีครับทุกๆคนผม Nuttakit นะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ DeFi กัน โดยในหัวข้อวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับวิธีการสร้างกระเป๋า Metamask ครับกระเป๋า Crypto Wallet ด้วย Metamask เพราะว่ามีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าจะสามารถสร้างกระเป๋าคริปโตเอาไว้ใช้ในการฟาร์ม DeFi ได้ยังไงบ้าง รวมถึงคนที่เคยมีกระเป๋า Metamask อยู่แล้วเนี่ย ก็ถามมาเข้ามาว่าจะมีวิธีการสร้างกระเป๋าอีกใบหนึ่งได้ยังไงโดยไม่ใช้ seed phrase เดิม ผมก็เลยตัดสินใจอัดคลิปนี้ขึ้นมาทั้งที่จริงๆแล้วผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะครับในคลิปเก่าที่ชื่อว่า DeFi Beginner Guide ในกลุ่ม Facebook New Gen DeFi Society ถ้าใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำฟาร์มแบบตั้งแต่ต้นจนจบก็สามารถเข้าไปหาคลิปนั้นดูได้นะครับในกลุ่ม Facebook แต่ว่าก็มีคนถามเข้ามาเรื่อยๆเลยฮะผมก็เลยคิดว่า น่าจะสร้างคลิปที่เข้ามาตอบที่มาตอบคำถามเกี่ยวกับการสร้างกระเป๋ามาโดยเฉพาะเลยดีกว่าเลยตัดสินใจอัดคลิปนี้ขึ้นมาก็เดี๋ยวมาลองมาดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนการสร้างกระเป๋าเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างและสำหรับคนที่มีกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ยจะต้องทำอย่างไรที่จะสามารถสร้างกระเป๋าแล้วก็ ย้ายสินทรัพย์ของตัวเองจากกระเป๋าเก่ามากระเป๋าใหม่ได้อย่างปลอดภัยโอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ ให้ผมแชร์หน้าจอก่อน เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะมากันที่กระเป๋า MetaMask ที่เรามีอยู่แล้วครับนี่ครับก็เป็นหมาจิ้งจอกนะครับ MetaMask ที่เรามีอยู่แล้วสำหรับคนที่เคยติดตั้งไปแล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะสอนติดตั้งในขั้นตอนต่อไป อันนี้ผมล็อกอินเข้ามาดูก่อนหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก่อนอื่นก็คือสำหรับคนที่มีกระเป๋าอยู่แล้วนะครับและต้องการจะสร้างกระเป๋าใหม่เนี่ย ผมแนะนำว่าให้จด seed phrase ของกระเป๋าอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อที่ว่าสมมติเราหลงลืมสินทรัพย์อะไรหรือมีความจำเป็นจะต้องกลับมาใช้เนี่ย จะได้สามารถเข้ามากู้คืน สินทรัพย์หรือสิทธิ์อะไรต่างๆที่ยังอยู่ในกระเป๋านั้นได้แต่ถ้าเกิดมั่นใจแล้ว ว่าจดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาสามารถกลับมาได้ก็ สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้เลยซึ่งขั้นตอนต่อไปที่เราจะกำลังจะทำกันก็คือลบ MetaMask ที่เรามีแล้วออกครับ Remove from Chrome นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างกระเป๋าใหม่ แต่ว่าถามว่าไม่ลบได้ไหมก็ได้ครับผม ก็สามารถกดล็อก ออกนะครับแล้วก็ กด import using account seed phrase หรือ restore account ก็ได้เนี่ยตรงนี้มันก็จะมีให้กรอกครับ seed phrase ใหม่เพียงแต่ว่า มันจะไม่ได้ generate seed phrase ใหม่ให้แต่เป็นการ import backup ที่เรามีอยู่แล้วหรือ seed phrase ที่ได้มาจากที่อื่นมาใส่ แต่เราจะไม่ทำวิธีนี้กันนะครับเราจะ uninstall ก็ remove from Chrome ได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว uninstall ใช้เวลาแป๊บเดียว ทีนี้เราจะทำการติดตั้งใหม่ให้ search Google ครับ ตรงนี้ถึงขั้นตอนที่ใครที่ยังไม่เคยติดตั้ง MetaMask ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ search Google คำว่า MetaMask เข้าไปที่ metamask.io ดูให้มั่นใจนะครับว่าเป็นเว็บที่ถูกต้อง เว็บที่ถูกต้องจะชื่อนี้เท่านั้นครับ metamask.io ระวัง scam นะครับ ถ้าโหลดผิดนี้จะมีปัญหาขึ้นมาภายหลังได้ โอเค ก็ตามนั้นเราได้ขึ้นมาแล้ว กดดาวน์โหลดเลยครับ install MetaMask from Chrome ก็สำหรับเบราว์เซอร์นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Chrome นะครับ จะเสถียรที่สุด แล้วบางคนอาจจะใช้เบราว์เซอร์เป็น Brave อันนี้ก็พอจะได้เหมือนกัน ในนี้ครับก็สามารถดูได้นะฮะที่รองรับ เมื่อก่อนนี้จะรองรับแค่ Chrome อันนี้ก็มีอัปเดตขึ้นเรื่อยๆ ยังไงผมก็ยังแนะนำ Chrome นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ดีที่สุดที่เหมาะกับการใช้ MetaMask กด install เรียบร้อยครับ หลังจากเราติดตั้งควรจะขึ้นหน้านี้มาครับ Get Start ให้เรากดคลิกแล้วก็ทำตาม instruction และสำหรับใครที่ตั้งค่าภาษานะครับ เป็นภาษาไทยอยู่ ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ หาวิธีการเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้ได้นะครับผมเพื่อที่มันจะได้คุยกันง่ายหน่อยเนาะ เพราะบางทีก็แปลไทยก็แปลไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่กด start ทีนี้ถ้าเรายังไม่เคยมี wallet มาก่อน ไม่มี seed phrase ให้กด create a wallet ครับ อ่านให้เรียบร้อยนะครับ ทำมาความเข้าใจแล้วกด I agree แล้วก็ใส่ password ครับ ตรงนี้เป็น password ที่ไม่ซีเรียสครับ สามารถหายได้ แต่ก็อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเราต้องจด seed phrase ให้เรียบร้อย ถึงตรงนี้รหัสนี้หลุดไปอ่ะ แต่ seed phrase เราไม่หลุด สินทรัพย์เราก็ยังปลอดภัยอยู่ ดังนั้นก็แนะนำให้จดเป็น password ที่เราจำได้ง่ายๆนะครับบอกว่าหลุดไปก็ไม่ได้อันตรายมากก็เพราะว่าต่อให้มันหลุดไป แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เข้าถึงคอมเครื่องนี้ เขาก็ไม่สามารถใช้รหัสนี้จากที่อื่นได้ครับ ยกเว้นจะรีโมทคอมที่อื่นเข้ามาที่คอมพิวเตอร์เรา ยังไงก็ระวังฮะระวังให้ดีที่สุด เพียงแต่ว่าก็ไม่ต้องระวัง ก็ไม่ต้องเครียดมากขนาดนั้นว่าลืมไม่ได้เลย ไอ้ที่จะลืมไม่ได้จะเป็นตัวนี้ครับ ที่เรียกว่า Secret Backup Phrase ก็จะเป็นคำ 12 คำนะครับ คำภาษาอังกฤษ 12 คำเรียงตามออเดอร์ตามนี้ ก็จะเป็นตัวนะครับ เป็นรหัสที่ใช้ในการ generate private key ให้กับเรา เขาก็เรียกว่า secret backup phrase นะครับ หรือ seed phrase สั้นๆ ก็คือข้อควรรู้ก็คือ ไม่ควรที่จะบอก seed phrase ตัวนี้กับใครเด็ดขาด อย่างของผมเนี่ยเอาออกมาไลฟ์เนี่ย ออกมาอัดวิดีโอ ผมก็คงจะต้องเลิกใช้แบบไม่ยุ่งกับกระเป๋านี้เลยเด็ดขาดเพื่อป้องกันทรัพย์สิน ไม่ให้คนแบบมาสามารถ access ถึงทรัพย์สินเราได้ในอนาคต ดังนั้นก็อยากให้ ระวังไอ้ตัวนี้ให้มากๆ หลังจากพอเรากด review seed phrase แล้วให้จดใส่กระดาษครับ ตามออเดอร์ให้ถูกต้องนะ จดให้ถูกต้องทั้งหมดเลย แล้วก็ห้ามทำหาย แนะนำให้จดใส่กระดาษครับ อย่างน้อย 3 ใบแยกกันเก็บ ห้ามถ่ายรูป ห้ามจดไว้ในคอมพิวเตอร์ ห้ามจดใส่ไลน์ห้ามจดใส่แชท Facebook อะไรต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันจะหลุด นะครับ มันหลุดได้ง่ายมากๆเลย อย่าคิดว่าแค่ถ่ายรูปไว้ก็ไม่เป็นไร มันอันตรายมากๆ ดังนั้น จดใส่กระดาษเท่านั้นครับ ความจริงมันมีวิธีจดถ่ายรูปลงโทรศัพท์แบบปลอดภัยด้วย แต่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดี เพราะ ถ้าทำพลาดไปก็เดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลัง ดังนั้นจดดีที่สุดครับ กด next โอเค ก็ อย่างแต่อันเนี้ยผมไม่ซีเรียสเนาะ ผมเอามาทดลองให้ทุกคน แต่ว่าถึงเวลาจริงๆ ทุกคนอย่าทำตามผมอย่างนี้นะครับ ให้จดใส่กระดาษ โอเค erosion ผมก็กด อันนี้ก็จะเป็นการ confirm secret backup ครับ เพื่อยืนยัน เป็นการยืนยันกับเขาว่าเราจดเรียบร้อยแล้วนะ อะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่ได้จด ผมแค่ทำให้มันผ่านๆไป extra archiver ต้องเรียงตามอันดับนะครับ border bubble laundry half review แล้วก็ total ถ้าเกิดกดไม่ได้แสดงว่าคุณเรียงผิด มาดูกัน erosion sustainable สลับกัน ถ้าสลับกันก็ ง่ายๆแค่นี้ แล้วก็ ramp boring ต่อจาก ramp แค่นี้ ถ้าเกิดสำเร็จก็จะขึ้น confirm อย่างนี้ครับ confirm เรียบร้อย congratulations all done ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการสร้างกระเป๋า MetaMask แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะ ใช้ MetaMask เนี่ยบน Binance Smart Chain ก็สามารถเข้าไปที่ Network ครับ แล้วกด Custom RPC ถึงตรงนี้ถ้าเกิดใครตั้งเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นชื่อว่าเครือข่าย Mainnet แนะนำให้เปลี่ยนภาษาครับ ให้เข้ามาที่ Current Language แล้วก็เลือกภาษา English นะครับ นี่ก็จะเรียบร้อย ทีนี้ผมจะแถมให้แล้วกันนอกจากเรื่องการติดตั้ง MetaMask เนี่ย สอนวิธีการติดตั้งBSC Mainnet หรือ Binance Smart Chain ให้เข้าไปนี่ครับ Pancake Swap เป็น บทความครับที่พี่หานจาก Blockchain Review เคยเขียนไว้ชื่อ Pancake Swap Blockchain Review จะบอกวิธีการฟาร์มอะไรทั้งหมดเลยเราสามารถไปตามอ่านได้ แต่ที่ผมสนใจในวันนี้ก็คือเนื้อหาตรงเรื่องการใช้ Binance Smart Chain พี่หานจะเขียนวิธีการ config network เพื่อที่เราสามารถใช้ MetaMask บน Binance Smart Chain ได้ ก็ให้กดตามผมนะครับ หลังจากเปิดบทความแล้วให้เลือก ตรง Mainnet ตรงนี้ แล้วกด Custom RPC ก็จะขึ้น Mainnet ตรงนี้ให้เรา config ให้เราก๊อปข้อมูลทุกอย่างครับ มาใส่ในนั้น Binance Smart Chain RPC 6 symbol เป็น BNB อันนี้ผมจำได้ แล้วก็ ใช้ Binance Smart Chain ใส่ครบแล้วเรากด save ได้เลยครับ พอแล้วเสร็จ จบปิ้งก็สามารถใช้งานได้แล้วครับบน Binance Smart Chain อะไรให้เรียบร้อยสำหรับใครที่มี Hardware Wallet ฮะก็ ต้องสร้างกระเป๋าก่อน ต้องสร้าง seed phrase อะไรเรียบร้อยก่อน เพื่อเป็น Account ที่เหมือนแบบสำหรับ Login แล้วก็ มากด Connect Hardware Wallet Trezor Ledger ก็ว่ากันไปก็จะสามารถใช้งานได้ปกติครับผม ก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้วเนาะสำหรับที่เหลือถ้าเกิดใครมี Hardware Wallet ถ้ายังไงติดปัญหาแล้วก็สามารถส่งคำถามที่กลุ่ม New Gen ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการสร้างกระเป๋า MetaMask ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า